ตลอดระยะเวลา 8-9 ปีประยุทธ์พยายามสร้างรัฐราชการขึ้นแต่กลายเป็นว่ารัฐราชการที่ประยุทธ์สร้างขึ้นเต็มไปด้วยความล้มเหลวไม่มียุคใดสมัยใดที่ข้าราชการพลเรือนตำรวจทหารจะเสื่อมทรามเท่ากับยุคประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกแล้ว รากฐานการสร้างพรรคพลังประชารัฐของประยุทธ์จันทร์โอชาจึงเต็มไปด้วยความสกปรกเต็มไปด้วยความโสมมเต็มไปด้วยการขู่เต็มไปด้วยการแบล็กเมล์พรรคการเมืองนี้มันจึงมีสภาพอย่างนี้ไงครับ นี่อธิบายนะ คำที่สื่อมวลชนได้สะท้อนในปีสุดท้าย ของประยุทธ์จันทร์โอชาแปดเปื้อน ใต้หน้ากากคนดีมันจึงชัดเจน พี่น้องทั้งหลายครับ การสร้างพรรคพลังประชารัฐ ที่กวาดต้อนนักการเมืองสีเทานักการเมืองสีดำ คนที่มีปัญหาคนที่มีเรื่องอยู่ในปปช.มาเป็นนั่งร้านให้กับตนเอง ข่มขู่ อย่างนี้คนดีที่ไหนเขาทำครับ อย่างนี้คนมีจริยธรรมที่ไหนเขาทำไม่มี มันจึงสะท้อนให้เห็นว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นภายใต้หน้ากากคนดีนี่ มันเต็มไปด้วยการแปดเปื้อนไง เต็มไปด้วยเรื่องสกปรกโสมมไง ยิ่งพอมาเลือกตั้ง ผมจะบอกท่านทั้งหลายเลยนะครับ ผลการเลือกตั้งออกมาในพรรคฝ่ายค้านเขาชนะนะ มีเสียงเกินกึ่งหนึ่งนะครับ254 เสียงนะ แต่ก็เกิดการแปดเปื้อนสกปรกโสมมขึ้นอีก สูบ นับคะแนนพิสดารก็เกิดขึ้นจากคณะกรรมการการเลือกตั้ง พรรคที่ได้คะแนนแค่ 35,000 39,000 ก็ได้ผู้แทนราษฎรขึ้นมา จากกระบวนการปัดเศษ ที่สกปรกโสมมที่สุด อนาคตใหม่เคยได้88ตัดออกไป พรรคเสรีรวมไทยได้10ตัดออกไป ตัดพรรคการเมืองออกตัดสส ของพรรคการเมืองที่ไม่หนุนประยุทธ์ออกเอาไปเพิ่มให้กับพรรคปัดเศษ ทั้งที่ เงื่อนไขกำหนดไว้แล้วว่าจะต้องได้คะแนน 76,000 คะแนนเป็นอย่างต่ำ ถึงจะได้ผู้แทนราษฎร1คนแต่นี่ 35,000 ก็ได้ 39,000 ก็ได้ 45,000 ก็ได้ 42,000 ก็ได้ 56,000 ก็ได้ เป็นอย่างนี้หมดนะครับ นี่คือความสกปรกโสมมในการตั้งรัฐบาลหลังการเลือกตั้ง มันเกิดขึ้นหลัง หน้ากากคนดี ใบหน้าสวมหน้ากากที่บอกว่าตัวเองเป็นคนดี แต่ข้างหลังครับเต็มไปด้วยความสกปรกโสมมนี่พูดให้ท่านเห็นท่านทั้งหลายครับนี่คือสิ่งที่มันดำรงอยู่และพี่น้องประชาชนก็เห็น วันนี้ประยุทธ์ เป็นนายกรัฐมนตรีมา9 ปี 9 ปีแล้วครับ สิ่งที่เราเห็นชัดที่สุดในระยะเวลา9 ปีนี้ก็คือ ประยุทธ์ทำให้ประเทศไทย ถูกผูกขาด ทั้งด้านความมั่งคั่งทั้งเรื่องเศรษฐกิจ การบริโภค ถูกผูกขาดโดยคนเพียงแค่20 กว่าตระกูลในประเทศไทยเท่านั้น ประชาชนอีกกว่า60 ล้านคน ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่ จะต้องทำงานอย่างหนัก หาเงินมาจ่ายเพื่อที่จะให้เงินมันไปตกอยู่กับเจ้าสัวเพียงแค่20 กว่าตระกูล ความเป็นจริงของประเทศนี้เป็นอย่างนี้ มาดู รัฐราชการที่ประยุทธ์สร้างขึ้นสิครับ ตลอดระยะเวลา 8-9 ปีประยุทธ์พยายามสร้างรัฐราชการขึ้น เพื่อที่จะค้ำ ฐานอำนาจ ให้ตนเองเข้มแข็ง ค้ำฐานอำนาจให้ตนเองเข้มแข็งยังไงครับ ต้องการที่จะ เอารัฐราชการนี่ เป็นพรรคการเมืองที่ใหญ่ที่สุด มีบุคลากรที่มากที่สุด เป็นเครือข่ายที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนี้ เป็นนั่งร้านอำนาจที่สำคัญให้กับประยุทธ์จันทร์โอชา แต่กลายเป็นว่า ตลอดระยะเวลา 8-9 ปีนี้ รัฐราชการที่ประยุทธ์สร้างขึ้น เต็มไปด้วยความล้มเหลว เต็มไปด้วยความเละเทะ ทั้งข้าราชการพลเรือน ทั้งข้าราชการตำรวจ ทั้งข้าราชการทหาร พลเรือนตำรวจทหาร ตกต่ำที่สุด เสื่อมที่สุด ไม่มียุคใดสมัยใดที่ข้าราชการพลเรือนตำรวจทหารจะเสื่อมทรามเท่ากับยุคประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกแล้ว วันนี้เกียรติยศศักดิ์ศรีแทบไม่มีครับ จิ้มไปตรงไหนเละตรงนั้นข้าราชการฝ่ายปกครองขายทะเบียนขายบัตรประชาชนสวมทะเบียนราษฎร์ให้กับคนต่างชาติข้าราชการ กระทรวงพัฒนาสังคมกลายเป็นคนที่ติดต่อให้เด็กนี่ไปค้าประเวณีซะเองข้าราชการกรมประชาสงเคราะห์กินเบี้ยคนพิการเสียเองข้าราชการกระทรวงพลังงานช่วยเหลือเจ้าสัวพลังงานช่วยเหลือพวกขายไฟขายน้ำมันขายก๊าซให้ขูดรีดพี่น้องประชาชนข้าราชการกระทรวงเกษตร กินเมล็ดพันธุ์กินพันธุ์ข้าวกิน ค่าก่อสร้างเต็มไปด้วยการทุจริตคอร์รัปชัน จิ้มไปตรงไหน หยิบไปตรงไหน ล้วนแล้วแต่เละเทะเปื้อนทั้งหมด มีตรงไหนดีบ้างครับ นี่8 ปีเนี่ย ประยุทธ์ทำให้ข้าราชการพลเรือนนี่เสื่อมทรามที่สุด ไร้เกียรติยศ ไร้ความภาคภูมิใจไร้ศักดิ์ศรี นี่ครับการกระทำของ แปดเปื้อน ใต้หน้ากากคนดี มาดูข้าราชการตำรวจ เละตุ้มเป๊ะนะครับเห็นไหมหลุดไปแล้วนี่ เจ้าของบ่อนฟอกเงินศาลยกฟ้อง ศาลจะยกฟ้องได้ยังไงถ้าไม่ทำสำนวนอ่อน ประชาชนรู้หมดว่าซ่องโสเภณีอยู่ที่ไหน ประชาชนรู้หมด ว่าบ่อนการพนันอยู่ตรงไหนตรงไหนขายยาบ้า ตรงไหนขายยาไอ สิ่งผิดกฎหมายในชุมชนประชาชนรู้ แต่พวกที่ไม่รู้ก็คือ เสาไฟฟ้ากับตำรวจ นี่ไงครับ จิ้มไปตรงไหนจึงเห็น ยิ่งคดีตู้ห่าว ยิ่งชัดเจนว่าตำรวจเละขนาดไหน ผมจึงบอกท่านที่เคารพนะครับ เละหมดเลย